สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุพรรณิสาสุขคำขำ เป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวบึงฉวากค่ะ อย่างแรกเราจะมาแจ้งเวลาทำการของบึงฉวากค่ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์จะเปิดทำการเวลา แปดนาฬิกาจุดสามศูนย์ค่ะ จนถึง สิบหกนาฬิกาจุดสามศูนย์ค่ะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์จะเปิดตั้งแต่ แปดนาฬิกาจุดสามศูนย์จนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม ห้า สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม ค่ะ
อะไร
เราจะไปชมจุดต่างๆของบึงฉวากกันเลยค่ะ นี่คือจุดถ่ายรูปนะคะ และและนี่จะเป็นโซนสัตว์บกนะคะ มีสัตว์มากมายให้เลือกดูเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นโซนสัตว์น้ำ มีอุโมงค์ปลาที่โดดเด่นและสัตว์น้ำอีกมากมาย และมีโชว์จระเข้ให้ดูด้วยค่ะ ขณะนี้ทัวร์จบลงแล้ว ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับอย่างสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ